สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูของเรานะครับผม วันนี้ผมมีกล้วยไม้ที่ทนแดดอีกหนึ่งชนิดนะครับผม กล้วยไม้ฟ้ามุ่ยน้อยพม่านะครับผมฟ้ามุ่ยน้อยพม่า เนี่ยครับ เป็นต้นมาสวยนะครับผมฟ้ามุ่ยน้อยพม่าถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้อีกหนึ่งชนิด ที่ค่อนข้างหายากนะครับผมค่อนข้างหายากดอกสีม่วงเป็นช่อสวยรูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วนะครับผมเป็นไม้ที่ทนแดดเลี้ยงง่ายครับผมและค่อนข้างที่จะหายากสำหรับนักสะสมกล้วยไม้ป่าท่านใดนะครับผมที่สนใจรับไปปลูกไว้นะครับผมอนุรักษ์นะครับผมตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ฟ้ามุ่ยน้อยนะครับผมช่อดอกนี่ครับผมดอกเขาจะเป็นช่อแบบเนี้ยนี่คือฝักดอกเก่าของเขานะครับผม วันนี้ผมจัดจำหน่าย1กิโล1,400 บาทรวมส่งนะครับผมของหายากครับผมนานๆได้มาทีนะครับผมใครสนใจทักแชท add ไลน์โทรมาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมสำหรับฟ้ามุ่ยน้อย1กิโล1,400 บาทรวมส่งนะครับผม1กิโล1,400 บาทรวมส่ง ท่านใดสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผมวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะ ใครสนใจนะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้หายากอีกหนึ่งชนิดนะครับผมคือฟ้ามุ่ยน้อยของเรานะครับผมไม้มาสดสวยไม้เริ่มได้ฝนแล้วนะครับผม โทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมสำหรับเอื้องฟ้ามุ่ยน้อยของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมไม้ค่อนข้างทนแดดนะครับผมตัวนี้เอาไปมัดติดต้นไม้ได้เลยวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผมหรือใครจะเอาไปใส่กระถางปลูกใส่กับกาบมะพร้าวสับก็ได้นะครับผมแรกๆก็เอาอนุบาลไว้เขาไว้ไหนในร่มรำไรก็ได้นะครับผม ใครสนใจ1กิโล1,400 บาทรวมส่งโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 สำหรับเอื้องฟ้ามุ่ยน้อยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับ สวัสดีครับ